มาหาจุดที่จะต้องช่วยที่ถามถามเลยครับ ที่ผมพยายามใช้บอกว่าหนึ่งความเข้าใจ
ค่ะ
ถ้าอยู่ใกล้กันป่านนี้เสร็จแล้วกลับบ้านไปแล้วครับ
อ๋อค่ะ
เพราะมันอยู่ไกลกันผมต้องต้องหาจุด ที่มันจะเป็นจุดตัดจุดต่อที่จะช่วย จุดตัดจุดต่อจุดตายโดยการผ่านภาษาตรงนี้แหละครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าต้องใช้ความเนียนนิดนึงในการสื่อสารกันนะครับเอาล่ะ
ค่ะ
เมื่ <coughs> อไม่เคยกินทาฉีดเคมีอ้าวคราวที่แล้วผมช่วยไปถามว่าดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์
คราวที่แล้วช่วยไปดีขึ้นแปดสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
โอ้จากวันนั้นถึงวันนี้ถามว่ากี่วันมาแล้ว
ประมาณสองสามวันอะไรประมาณนี้ค่ะสี่สี่วันได้ค่ะ
โอเคดีมากครับผมเองผมจะไม่จำเพราะผมช่วยคนเยอะ เอาล่ะมาถึงนาทีนี้ถามว่าพร้อมหรือยังยังเจ็บอยู่ใช่ไหมหน้าอก
ค่ะ ตอนนี้คือไม่ค่อยเจ็บแต่ว่ามันหายใจไม่ออกค่ะ
หายใจไม่ออกหรือไม่เข้าเอาให้แน่
หายหายใจไม่เข้าค่ะ
เออจริงๆมันจะเข้ายากกว่าออก อ่า
ค่ะ
มันมันปกติมันจะเข้ายากกว่าออกทีนี้จะจะแก้นะ มันจะเข้า
เมื่อคืน
ฟัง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 ตัวนี้สำคัญ
เมื่อคืนนึกว่าจะจะจะ
ผมพยายามถามจี้
ค่ะ
ส่วนมากแล้วเวลาผมถามเนี่ยหายใจไม่ออกหายใจไม่ออก
ค่ะ
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คือหายใจไม่เข้า
อ๋อค่ะ
แต่พูดว่าหายใจไม่ออกนั่นเอง ดูสินี่
อ๋อค่ะ
นี่คือประสบการณ์ตรงผม ที่ได้
อ๋อค่ะ
ช่วยคนมานับไม่ถ้วนเป็นโอ้เป็นหมื่นเป็นแสนนี้ดีกว่า
อ๋อค่ะ
ก็เพราะฉะนั้นถึงเนียนในการพูดจาไง เอาว่า
ค่ะ
มันหายใจไม่เข้าซะมากกว่าหายใจไม่ออก
ใช่ค่ะ
โอเคนะเอาละเรารู้จุดนะ ต่อไปนี้มันจะเข้าง่ายออกง่ายเห็นไหมเห็นหรือยัง เอาพร้อมนะ
ค่ะ
เอาล่ะทำตามคำบอกอ้าวน้ำดื่มไม่ยังสมอนทอล์กมีอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
เอาล่ะดื่มเลยครับน้ำสามอึกเลยอึกที่สี่ อมไว้ที่ครึ่งปาก เนี่ยอึกที่สี่อมไว้ที่ครึ่งปากว่าแล้วก็สูดหายใจเข้าไปทางจมูกปื๊ดลึกๆยาวๆพร้อมกับกลืน กลืนเลยฮะ แล้วก็กลั้นกลั้นนานๆก้มก้ม สากกระเบือกดท้องสากกระเบือกดท้องสากกระเบือกดท้องตึงๆพอกดนิ่งเอาไว้กั้นไปด้วยนะกั้นไว้นะกดนิ่งไว้แล้วก็ยืดตัวกลั้นลมหายใจไว้ก่อนนะครับยืดยืดนะเงยหน้าขึ้นอืดหลังคาบ้านแอนหลังเลยเนี่ยโอ้โหมันจะหลังมันจะร้าวไปเลยล่ะครับมันจะ มันเมื่อยมันล้ามันจะ สบายเลยล่ะครับ ทำไปอย่างนี้ฟังเสียงผมไปเรื่อยๆนะครับ แล้วผมจะถามกลับเองนะครับ โอเค จุดสำคัญคือสูดหายใจและกลั้นนานๆเสียงนั้นสำคัญขนาดไหนเสียงเป็น ปกตินะครับเป็นหลักเลยนะครับ
ค่ะ
ร่างกายมันจะบอกเองไม่ต้องขาค่าครับไม่ต้องไม่ต้องโต้ตอบ ฟังตามคำเล่าบอก แล้วก็ให้รู้สึกตัวเองเป็นหลักเลยเป้าหมายเราคือหายใจเข้าง่ายออกง่ายนั่นเองมันจะเบาตัวนั่นเองครับ ขณะที่หายใจออกให้เคาะหน้าอกเบาๆ แถวแถวราวนมออกปึ้งปึ้งปึ้ง เวลาหายใจเข้าไม่ต้องเคาะเวลาออกจึงเคาะ นั่นแหละครับมันจะเกิดความสัมพันธ์กันของการหายใจเข้าง่ายและออกง่ายต่อไปนะครับ มือสองข้างนวดหัวขมับ เหนือใบหูหลังใบหู ท้ายทอย สางผมเหมือนสระผม มันจะเบาหัว เบาตัวหายใจเข้าง่ายออกง่ายคือหายใจได้โล่งนั่นเองครับผม จำไว้เลยครับอีกนิดเดียวครึ่งนาที นานฟังเสียงดีๆมันจะเบาหัวมากๆเลยครับ เอาละถามว่า อย่าเพิ่งตอบก็ได้นะครับถามว่าเป็นจังได้ <laughs> แต่แลนแต่แลนแต่แลนดูสิ จะขึ้นกระดานใหม่ให้ดู อะไรเกิดขึ้น เป็นไงอธิบายได้เลยครับ
ดีขึ้นค่ะอาจารย์ดีขึ้นมากเลยค่ะ
ดีขึ้น
เคยหายเข้าได้ค่ะแรกๆหายใจไม่เข้าได้เข้าประมาณเศษหนึ่งเออหนึ่งส่วนสี่ในในปอดนะคะทีแรก
อืม
ตอนนี้ได้เต็มเหมือนเดิมแล้วค่ะ
เหรอโอ้โห
เมื่อคืนทั้งคืนนอนไม่หลับทั้งคืนเลยค่ะ
ครับผม
ลุกขึ้นลุกลุกนั่งลุกขึ้นลุกนั่งทั้งตลอดคืน
โอ้โห
หายใจไม่เข้า
โอ้โหนั่งหลับเหมือนไก่เลยทั้งนั้นเนี่ย ไก่มันนอน
มันเหมือนกับดิ้นลมเลยเมื่อคืนไม่ได้ว่าสงสัยจะตายใช่ไหมมึง
จริงเหรอ
จริงค่ะมันมันมันหายไม่เข้าเลยมันหายไม่ได้เลยแค่
โอ้โห
แบบไม่ไม่ถึงเข้าไปในคอเลยหายใจไม่เข้าจมูกทำไมมันหายใจไม่เข้า
โอเคเข้าใจหมดแล้ว เราเราเราไม่พูดของหลังนะฮะของหลังเราจบเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เรามาพูดในปัจจุบันและอนาคตนะครับใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ความที่มันหายใจได้ปุ๊บเอ้ย สงสัยไหมมันมันได้ยังไงวะลุงหงอกเนี่ย นะ
ค่ะ
ลุงหงอกมันกินเหล็กกินไหลมาเปล่าวะเนี่ยเออ นะ มันมนุษย์พันธุ์ไหนก็แน่ว่าลุงหงอก <laughs> อะไรทำนองเนี้ยครับไม่รู้นะลุงก็คิดเข้าไปงั้นแหละเออ
ค่ะ
นะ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 
ค่ะ
ถ้าถ้าถ้าลุงจะขมวดของตัวเองเอาไว้เพื่อกรุณาพิจารณาตามนะครับทั้งหมดอย่ามายกยอ ลุงนะเพราะว่าลุงเชื่อมั่นว่าลุงมีหน้าที่
ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าเพราะว่าคือคือรักษาลุงมาตั้งสามปีก่อนเรื่อง
อืม อืม
เส้นเลือดสมองตีบก็หายไปแล้วค่ะหายขาดด้วย
เหรอ
ค่ะ
แล้วคนที่ว่านี่คือใครหายสมองตีบ
ค่ะคือคือตัวหนูเองเนี่ยค่ะ
เหรอแน่ใจเลยว่ามันสมองตีบหายเพราะลุง
ค่ะ ใช่ค่ะเพราะวันนั้นอยู่คลิปมันเด้งขึ้นมาเลย แล้วก็เลยลองเข้าไปดู
อืม
แต่แรกก็ไม่เชื่อว่าเอ๊ะจะหายได้ยังไง แล้วก็แบบมีเสียงนกหวีดเป่าๆเอ๊ะจะหายได้ยังไงหรือก็ไม่ได้เชื่อนะทีแรก
อืม อืม
แต่มันหายจริงค่ะ
อืม
มันหายขาดด้วยว่าลุงก็บอกว่าเดี๋ยวมันจะค่อยๆดีขึ้น
เออ
แล้วมันก็ค่อยดีขึ้นจริงๆแล้วมันก็หายขาดเลย
โอเครับทราบครับ
ขออธิบายขออธิบายซะเลยว่านั่นแหละคือผลของไฟฟ้าสถิตที่
ค่ะ
อืม
มนุษย์ลุงหงอกเนี่ยอธิบายเลย
อืม
ให้ให้เราฟังได้เลย
โอเค
ลุงเสียบไมค์
นี่แหละคือ อิทธิพลก็ได้ ศักยภาพก็ได้ หรือ พลานุภาพก็ได้ที่มันเกี่ยวข้องกับขั้วหัวใจ เรียกมันว่า ไฟฟ้าสถิตพิชิต ทุกอาการของโรคอันแน่
ฮัลโหลค่ะ
อ่า
เสียงลุงหงอกหายไป ฮัลโหลค่ะ
ไม่เป็นไรครับ โอเค เนี่ยมาลุงขึ้นกระดานเรียบร้อยแล้วเห็นไหม
ค่ะ
กระดานของลุงวันนี้ออกมาในรูปแบบนี้เลยแหละครับ ลุงงอกคือใครคือไฟฟ้าสถิตพิชิตโรคกรรมวงเล็บ ทุกอาการของโรคที่เขาว่าจบไหมครับ
อ๋อค่ะ
สมบูรณ์ไหมภาษาวันนี้ <laughs> นี่แหละก็คือไฟฟ้าสถิตครับท่าน
อ๋อ
นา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 ต่อไปคอยสังเกตนี่ฮะไฟฟ้าสถิตจะปรับเลยทีนี้ฮะปรับนะมันจะปรับอะไร มันจะปรับร่างกายของคุณพี่นะ
ค่ะ
มันไม่เสถียรนั่นเองครับคือมันไม่นิ่ง พอเวลามันเจอไฟฟ้าสถิตจากร่างกายของลุงปุ๊บมันก็จะปรับให้นิ่งเอง นะ
ค่ะ
สุขภาพก็จะดีวันดีคืนนั่นเองนะครับ
ค่ะ ค่ะ
สรุปโดยโดยรวมนะครับมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับจะสรุป
ก็ก็ดีขึ้นแล้วค่ะ
อืมพอใจเนาะ
จ้าค่ะขอบใจมากหายใจ
ถามว่าถามว่าถามว่าสุดท้ายถามว่าพอใจไปแล้วกี่เปอร์เซ็นต์เป๊ะทันทีครับ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
ด้วยความยินดีเป็นอย่างยิ่งครับที่ใช้บริการนี่นะฮะอยู่ไกลก็สามารถช่วยได้แล้วมันถึงยุคของมันครับนี่แหละก็คือ
ค่ะ
พลังงานบริสุทธิ์กับไฟฟ้าสถิตคือสิ่งเดียวกันนะครับขอได้โปรดให้เข้าใจตรงนี้บัดนี้มันมาถึงยุคถึงเวลาที่จะช่วยกันและกันได้อย่างสมบูรณ์และง่ายดายที่สุด โอเคจบข่าวครับผม
ขอบพระคุณมากนะคะคุณลุง
ครับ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 
สวัสดี
นั่นแหละ ตะแลน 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 เอา